พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกริชพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่องกริชโพสต์ชาแนลแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยจริงๆครับ วันนี้ก็มีเหตุการณ์ต่างๆนานาในเรื่องของการเมืองนะครับผมก็จะเอามายำใหญ่ในคลิปนี้ก็แล้วกัน ก็มีสวท่านหนึ่งนะครับก็ออกมาประกาศว่ามี ข่าวออกมาว่า จะมีพรรค ฝ่ายที่ไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยฝ่ายอำนาจเก่าเนี่ย ก็อยากจะเป็นรัฐบาลจะซื้อตัวสสหกสิบคน คนละหนึ่งร้อยล้านบาท ก็รวมเป็นกันทั้งสิ้น หกพัน ล้านบาท นะครับอันนี้เต้าเรื่องมาจากนี้ แล้วก็มีคนพูดถึงเยอะแยะว่าเฮ้ยตกลงซื้อตัวสวหรือเปล่าว่าหกสิบคนเนี่ยมันไปเข้ากับหกสิบคนเนี่ยสวเพื่อมาเลือกตัวเองเปล่าวะ ทางนั้นมันก็ต้องเป็นพรรคก้าวไกลสิ ใช่ไหมเพราะพรรคก้าวไกลต้องการอีกหกสิบกว่าเสียงเนี่ย ก็ต้องซื้อสวหกพันล้าน อันนี้ผมว่าไม่ใช่แล้วเพราะพรรคก้าวไกลแม่งบาทเดียวก็ไม่เคยซื้อเสียงอะ แล้วทำไมมาจ่าย หกพัน ล้านเพื่อจะซื้อเสียงถ้าเป็นพรรคอื่นก็ยังพอทนพอก้อมแก้มใช่ไหมอันนี้ก็เอาหมดไปแล้วไม่ใช่เอาเขามาดูฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านมีพรรคไหนพรรคภูมิใจไทยใช่ไหม แล้วทำไมต้องซื้อ ไม่ใช่ซื้อสวเลยคราวนี้ต้องซื้อสสหกสิบคน ซื้อสสหกสิบคนก็ซื้อจากไหนอ่ะ ก็ซื้อจากพรรคเพื่อไทยบ้างซื้อจากพรรคก้าวไกลบ้าง ใช่ไหมรวมๆแล้วหกสิบคนคนละร้อยล้าน อย่างผมนี่ถ้าผมเป็นสสพรรคเพื่อไทยหรือผมเป็นสสพรรคก้าวไกล แล้วมีคนมาติดต่อผม ร้อยล้าน ผมคิดว่าผมไปตั้งแต่ห้าสิบล้านแล้วนะไม่ต้องรอถึงร้อยล้านหรอกเพราะว่าอยู่ๆแม่งมีเงินเป็นร้อยล้านเงี้ย ใช่ป่ะแต่ปรากฏว่าคนที่จะทำอย่างนั้นได้ ก็คือพรรคภูมิใจไทย คุณอนุทินชาญวีรกูลออกมาประกาศแล้วว่ามีแต่ควายเท่านั้นนะครับ ที่จะซื้อเสียง นะครับ ที่จะซื้อสส คนละร้อยล้านหกพันล้านมีแต่ควายเท่านั้นครับ ผมก็อยากบอกเรียนไปถึงสวท่านนั้นหน่อยสวอะไรวะสมชายหรืออะไรวะ ไม่รู้จำไม่ค่อยได้ไม่อยากจะจำไปบอกท่านนั้นหน่อยว่าคุณอนุทินบอกว่ามีแต่ควายเท่านั้นแหละครับ ที่จะไปซื้อแบบนี้เขาไม่ได้บอกว่าคนที่พูดเป็นควายนะเขาบอกว่ามีแต่ควายเท่านั้นแหละครับที่ไปซื้อแบบ ครับ ช่วงนี้คุณดนัยก็ออกมาพูดจาปราศัยเรื่อยออกมาว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยไปดีลลับ กับ พรรคอะไรวะ พรรคภูมิใจไทย เนี่ย ก็ไปพูดอย่างนั้นนะพูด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 ก็เหมือนจะเป็นจริงนะดนัยไอรายการอะไรเนี่ยอะไรประเทศไทยเนี่ยดนัยหมาแก่แมวสาวเนี่ยไปพูด พูดแล้วก็จบไปเว้ย จบไปคราวนี้มาพูดอีกแล้วว่าพรรคก้าวไกลอ่ะ แม่งเรื่องมากเรื่องเยอะ ถ้าพรรคก้าวไกลเป็นรัฐมนตรีสมมติว่าเป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยนะมีรัฐมนตรีช่วยสองคนนะก็เอาพรรคอื่นมาก็มาคุยกับพรรคอื่น ว่าเอ้ย ส่งใครมาวะ อ่า แล้วดูแลกรมกระทรวงไหนบ้างอะไรทำนองนี้หรือถ้าพรรคก้าวไกลไปเป็นรัฐมนตรีช่วยก็ต้องบอกให้รัฐมนตรีว่าการให้ดูกระทรวงไหนอะไรตรงนี้นี่คือดนัยมาแก่พูด เฮ้ยดนัยแม่งไม่รู้อะไรว่าดนัยไม่ได้มีความสนิทสนมกับพรรคก้าวไกลนะ ไม่ได้มีความสนิทสนมกับพรรคเพื่อไทยนะ แล้วก็ ด่าแต่พรรคภูมิใจไทยหลายต่อหลายคลิปมาแล้วนะ ก็เลยไม่รู้ว่าคุณดนัยไปเอาข้อมูลจากไหนมาแล้วก็พูดส่งๆแบบนี้ก็ได้เหรอ ได้ใช่ไหม เดี๋ยวผมพูดถ้าผมพูดส่งๆว่าเนี่ยผมได้ข่าวมาจาก จากคนวงในเนี่ยว่าคุณดนัยรับเงินจากในนี้เพื่อมาโจมตีพรรคนี้ผมพูดได้เหรอวะ ไม่ต้องมีหลักฐานส้นตีนส้นมืออะไรเหรอสามารถพูดได้อย่างนี้ด้วยหรือจริงหรือวะ มันไม่น่าจะใช่นะเว้ย คือการพูดมันต้องมีที่มามันต้องมีแหล่งข้อมูลอ่ะมันต้องมีแววให้รู้อ่ะ ไม่รู้พูดอะไรผมก็รู้หมาแก่เนี่ยแม่งยิ่ง โอ้แต่ก็สงสารไงกูดูแล้วแกไม่ค่อยสบายนะ ร่างกายแกก็ต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ผมก็งงๆนะข่าวมาต่างๆเนี่ย แล้วก็มีอีกฝ่ายหนึ่งก็จะมาโจมตีพรรคก้าวไกลจะไปแบ่งแบ่งแยกดินแดนมั่งจะไปนู่นนี่มั่งก็มีก็พูดลอยๆอย่างนี้ก็ได้หรอวะ ไม่ต้องมีหลักฐานต้นตีต้นมืออะไรเลย เหรอ พูดให้คนเขาเสียหายพูดให้คนอื่นเขาคิดไปอย่างนั้นก็ได้หรือ จริงๆพูดจามันต้องมีแหล่งข้อมูลมันมาที่มาอย่างคุณสุภาพคลี่ขจายอย่างเงี้ย อย่างคุณสุทธิชัยหยุ่นอย่างเงี้ย ใช่ไหม มันฟังแล้วมันก็โอเอเคอร์บอกว่ามันถ้าเป็นอย่างนี้มันน่าจะเป็นอย่างนี้มันน่าจะเป็นเออคนฟังไม่ได้มีความรู้นี่ไม่มีหาเหวอะไรเลยพูดแม่งลอยๆอย่างเงี้ย ใช่ปะ แล้วตัวเองมีความรู้ว่าตัวเองก็นั่งอยู่ในห้องส่งเนี่ยนะ มีความรู้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอวะเหรอ คนของพรรคก้าวไกลมาบอกคุณเหรอวะ คนของพรรคเพื่อไทยมาบอกคุณเหรอวะคุณของพรรคพลัง ภูมิใจไทยมาบอกคุณเหรอวะแล้วนายหมาแก่โอ้ผมก็งงๆ กับเรื่องราวที่เป็นข่าวแบบนี้นะครับและทุกข่าวตอนนี้มันก็จะมีกระแสมันจะมีคนที่ออกมาแบบว่าเป็นเหมือนกับผู้นำองค์กรผู้นำรัฐที่จะรู้แม่งไปหมดทุกเรื่องสวสอะไรคนก็มาบอกว่า ไอ้ข้างนี้จะไปเป็นฝ่ายค้านไอ้ข้างนี้จะเป็นรัฐบาลแม่งรู้แม่งมั่วกันหมดไปเลยโคตรมั่วมั่วชิบหายเลยผมบอกให้ ไอ้คนที่บอกมาพูดนะแม่งมั่วชิบหายเลย ไม่ได้มีข้อมูลไม่มีแหล่งเหี้ยอะไรเลยแม่งมโนเอาฝันเอานึกเอา พูดเพื่อให้ฝ่ายที่เราไม่ชอบแม่งเสียหาย พูดให้ฝ่ายที่เราชอบแม่งได้ดีอะไรทำนองนี้ นะครับ ก็จะสรุปเรื่องนี้อันนี้ก็ยำไปมั่วไปเลยนะตกลงไม่มีนะ การไปซื้อแล้วผมคิดว่า เขารู้นะ ไอ้พวกสื่อมวลชนไอ้นักวิชาการไอ้พวกหาเหวที่แม่งจะแซะจะเสี้ยมให้คนเขาทะเลาะกันเขารู้ว่าเหตุการณ์บ้านเมืองตรงนี้มันเป็นยังไงครับทุกคนก็ฟังเสียงประชาชนนะครับจะมาตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเหรอให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกเหรอมีร้อยกว่าเสียงเหรอแล้วไปซื้ออีกหกสิบเสียงเหรออย่างนั้นเหรอวะ แล้วให้สวยกมือเลือกเหรอวะ อย่างนั้นมันทำได้เหรอวะบ้านเมืองมันจะอยู่กันยังไงวะ นี่เขาออกมาประกาศแล้วนะพรรคภูมิใจไทยเขาบอกเขาไม่สนับสนุน รัฐบาลเสียงข้างน้อยจบข่าว นี่ครับความเท่ ของพรรคภูมิใจไทยใครจะว่ายังไงผมไม่รู้อะ ใครจะโจมตียังไงผมไม่รู้แต่ความเท่เขามีอยู่ในตัวตนของเขาเอง เขารู้ อย่างครั้งที่แล้วอ่ะถ้าพรรคภูมิใจเขาจับมือกับเพื่อไทยเขาเป็นได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะคุณอนุทินชาญวีรกูลน่ะ แต่เขาไม่เอาเพราะอะไรเขารู้ว่าเหตุการณ์ตอนนั้นน่ะ ถ้าเกิดคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีจะใครจะค้ำประกันได้ว่าไม่เกิดรัฐประหารเกิดขึ้นอีก เขาเลยถอยเลยแผ่ว เลยเปลี่ยนมาเป็นรองนายกดีกว่า ฮะ จริงๆทุกพรรคการเมืองคุณจะไปดูถูกเขาแม้แต่พรรคเพื่อไทยเขาไม่ไปดีลลับดีลส้นตีนอะไรเขารู้เขารู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงการที่เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้สามารถที่เอาใครเข้า บาประเทศได้นะ ถ้าเข้าประเทศได้ทำไมคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณก็ได้เข้าไปแล้วไง สมัยคุณสมัครสุรเวชเป็นนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณก็ได้เข้ามาแล้วไง ทำไมไม่ได้เข้าอ่ะ เออทำไมต้องมีดีลลับดีลไม่รับดีลหาเหวอะไรไม่ได้หรอกไม่ใช่หรอกมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกครับ ผมจะบอกให้ คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมก็จะบอกพวกเราทุกคนนะครับไอ้พวกที่เป็นสื่อมวลชนไอ้พวกที่เป็นผู้ประกาศข่าวไอ้พวกที่เป็นนักวิชาการ ไอ้พวกที่เป็นนักการเมืองอะไรพูดอะไรมันอยู่ในร่องอยู่ในรอยอยู่ในเหตุอยู่ในผลและสิ่งที่พูดอะไรออกไปนั้นมันควรจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนมันเป็น ควรจะนำเสนอข้อเท็จจริงให้พี่น้องประชาชนได้รับฟังไม่ใช่ ไปเฟกนิวเพื่อจะสร้าง ให้คนคอยตามแล้วก็ ให้ ได้รับรู้ข่าวสาร ผิดๆนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่ผมผมผมใครจะชอบก็โอเคใครไม่ชอบก็โอเคผมไม่ได้สนใจหรอกครับ เพราะว่า ขนาดพระพุทธเจ้าแม่งยังมีคนเกลียดเยอะแยะมากมายเลย ใช่ป่ะ แล้วนับภาษาอะไร คนธรรมดาสามัญ จะมีคนเกลียดบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่จะเกลียดหรือจะรักอะไรก็ตามแต่ซื้อกล้วยตากผมด้วย กล้วยตากผมนะครับเป็นกล้วยตากบางกระทุ่มอร่อยมากๆเลยอร่อยจริงๆนะครับ ขอบคุณนะครับ หมอคุณหมอ คุณหมอที่เชียงใหม่คุณหมอจิตเวชก็สั่งซื้อมาพันบาท แล้วก็คุณพี่ คุณพี่แอดครับที่อยู่ อยู่กรุงเทพก็สั่งซื้อมา หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งให้ขอบคุณมากนะครับผมได้รับฉายาจากคุณวันอยู่บำรุงว่าผมเป็นยูทูบเบอร์ขายกล้วยตากผมภูมิใจมากๆเลยนะครับกับ ฉายาของผมในครั้งนี้ ห้าซองสองร้อยบาทนะครับ สำหรับพระพุทธิราชนะครับรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชค ซึ่งลุงจ่าทวีครับจ่าสิบเอกดรทวีบูรณเขตเป็นผู้บรรจงสร้างท่านเป็นศิลปาจารย์แห่งชาติ ในวัยเก้าสิบเอ็ดปีรุ่นนี้สวยมากจริงๆครับ หน้าตัก ห้าจุดเก้า นิ้ว หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทครับ หน้าตักเก้านิ้ว สองหมื่นหกพัน กว่าบาทหน้าตักสิบสองนิ้ว ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาทส่วนเหรียญนั้น สองร้อยเก้าสิบ บาทเหรียญนี้พร้อมค่าส่งด้วย นะครับงานนี้พิธีใหญ่มากๆท่านเจ้าคุณสมเด็จวัดเครือวันมาเป็นประธานหม่อมหลวงน้ำผึ้งมาเป็นประธานนะครับเกจิชื่อดัง สิบหกรูป inbox มาคุยกับผมครับใน Facebook ดรกิจพลเดช add ไลน์มาคุยครับ ไอ ดี ไลน์จะขึ้นเบอร์ไลน์ก็คือเบอร์โทรศัพท์ของผมโทรมาคุยได้ทุกเรื่องราว นะครับสนับสนุนผม ในการไปสู้คดีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปนะครับที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการ ก็เงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีก็จะขึ้นหลังจากผมพูดจบ นะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณเป็นอย่างสูงท่านที่เข้ามาดูในช่อง YouTube แล้วถ้ายังไม่กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วช่วยกดแชร์ให้ผมด้วย นะครับวันนี้ขอท่านมีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน